คำถามของเราครับผมถามว่า แค่ student นี่คือ tense อะไรครับ ระหว่างข้อ 1 past simple หรือข้อ 2 ครับ past perfect 120 วิ ขอบคุณครับเชิญ ยืนยันคำตอบได้นะมั่นใจ
Past simple โอเค
Past simple เป็นคำตอบ ที่ ผิดครับ
What the fuck?
คำถามของเราครับ ถามว่า หนังภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดประจำปีคศ 2014 คือเรื่องใด ระหว่างข้อ 1 Guardian of Galaxy หรือข้อ 2 Transformer Age of Extinction 94 วิครับ เชิญ
ตูน อันนี้ชัวร์
คำตอบ
แม่
ที่
แม่ รู้ แม่ รู้ทุกอย่าง รู้ทุกอย่างเหมือนเสิร์ชนะฮะ
ผิดครับ
อ่า
ขอโทษกองเชียร์ที่ไหนวะเนี่ย
เอออยากรู้ตรงที่ไหน773 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง
อ้าวไม่ถามของอเมริกาหรอ
ทั่วโลกครับ
จิบหายแล้วไง อันนี้ชัวร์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 
กองเชียร์แม่งอยากกระทืบ
ถูกถูกถูก แต่นะ
ถูกต้อง เอวีครับ เชิญ
พี่คิดว่ารุ่นไหน หนูก็ไม่รู้เลย
พี่ก็ไม่รู้ พี่ไม่รู้จริง
ไม่น่าไปต่อเลยอ่ะ โมเดล S หยุดไหม
ยืนยันไหมฮะ
ยืนยัน
ยืนยันครับ อ่ะเพราะว่าอะไร
กูมั่วครับ
ครับ
ๆอัน เดี๋ยว พี่ว่าเป็น Roadster มากกว่า
กดมาแล้วเปลี่ยนไม่ได้ครับ
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว ผมกดไปแล้วเป็นอะไรไม่ได้แล้ว
ตูนเอ้ยหลังฉากตายแกตายแน่
เออ
ตอบมาแล้ว
ข้อมึงก็ไม่ต่างกัน
อันนี้ชัวร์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 
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นแต่ละคนก็ตาฆ่ากันเองนะเว้ย ไอเวนนี่
พ่อมึงอ่ะไอ้หนังอ่ะหนังอ่ะ
ใครพูดวะ
ผิดครับ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลองดิฟแฟนสิครับ เรารับกลับมา
ไม่ต้องพูด
โอ้โหมึงก็เหมือนกันละชิด
เออก็ต้องพูดเอาเป็นงานที่ดู เดี๋ยวนะ33ครั้งเลยจริงดิ
จบรายการครับ
อันนี้จบของแท้ไม่มีต่อให้แล้ว